ครับผมในโอกาสนี้ครับก็ขอ เชิญชวนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ฟังนะครับมาร่วมงานประเพณีออกพรรษาหรือกวนข้าวทิพย์ของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดซึ่งได้ร่วมจัดกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับซึ่งก็มีคุ้มวัดทั้งหมดอยู่ 15 คุ้มวัดนะครับมาร่วมในการออกร้านประดับประทีปโคมไฟแล้วก็ประกวดข้าวทิพย์ซึ่งก็ถือว่ามีแห่งเดียวนะครับที่ทำจากการยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับในวันที่ 11ที่จะถึงนี้คือเดือนวันที่ 10 นะครับก็ขอเชิญชวนมาเชียร์การประกวดสารบัญญาอีสานก่อนนะครับของนักเรียนและนักศึกษารวมทั้งประชาชนพอวันที่ 11 นะครับก็เป็นพิธีการกวนข้าวทิพย์นะครับก็ขออนุญาต เชิญชวนมาชมในงานมหกรรม การกวนข้าวทิพย์และออกพิธีออกพรรษาครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาก่อนท่านประธาน
รวมใจ สองเสิร์ลามจาตา
เอาคณะ
ร้อยเอ็ดท่านสุวิทย์วิเชียรดี จะได้
ครับถ่ายรูปเป็นคณะไปเลยก็ได้ คณะที่สามมาจากทาง คำม่วง กาฬสินธุ์ ครับ
2 3 ค่ะ กล้องนี้
เทวดาของแม่ เทวดา ยามใดคุณซื้อมือ มันชอบหาเรื่องอาหารหมอลำ
มารับไปเที่ยวกลับมาเอายามเศร้าให้บ้านคุณบ่แม่เอ้ยลูกใครไม่มีลูกสาวแบบเนี้ยเอาอยู่ส่วนเขาเขาว่าทำบุญมันว่าวัยรุ่นเอาแม่มันทักเจน
ตติยัมปิพุทธังสร
ณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นิปัญจ สิกขาปะทัง เยมา นรตีนังเทวานังสัตตา อาตสัมมาปณิทิตาเอตัมมังคลมุตตมัง อามุสัมมังคลมุตตมัง
เพื่อสืบสานส่งเสริมประเพณีออกพรรษาวนเข้าทิพย์จังหวัดร้อยเอ็ด ให้คงอยู่กับวิถีสานสืบไป 3. เพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีระหว่างส่วนราชการ องค์กรเอกชน ชุมชน และประชาชน ได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมชุมชนคุ้มวัดต่างๆ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด และผู้ที่เกี่ยวข้องในงานในครั้ง
เทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนมีโอกาสมาร่วมงานในคราวนี้ ให้เป็นประธานในการจัดงานประเพณีออกพรรษา งานประเพณีออกพรรษา วนเข้าทิพย์
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกับข้าวเหนียวหวานข้าวน้ำจันทร์ผลไม้9ชนิดดอกไม้ธูปพร้อมทั้งเครื่องปรุงทิพย์และไม้พายสำหรับใช้กวนข้าวทิพย์นำเข้าเป็นองค์ประกอบในพิธีด้วย ส่วนพานบายสี7ชั้นที่ใช้ประกอบพิธีในปีนี้ ขออนุญาตเรียนให้ท่านประธานในพานบายสีระดับมัธยมศึกษาตอนต้นงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติสุดยอดเด็กไทยก้าวไกลได้เวลาเหมาะสมที่ท่านพราหมณ์พิธีจะได้นำประกอบพิธีบวงสรวงบูชา ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
เพราะฉะนั้นเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
ขอปวงเทพเจ้าจงทรงแสดงสวัสดีเจริญศรีตามระบอบจงมีความสุขความชอบในตน จงช่วยดลบันดาลรักษาเขตฐานมณฑลประเทศทั่วแคว้นแดนไทย
จะรักษาสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันงดงามของพวกเราแล้วนะครับยังสร้างความสมานฉันท์สามัคคีนะครับท่านก็จะได้เท เครื่องปรุงทิพย์นะครับ ลงในขันโลง ครับท่านประธานก็จะเทในสมัยที่พระพุทธองค์เสด็จลงจากดาวดึงส์นะครับโปรดพุทธมารดา สามารถทำบุญตักบาตรให้กับพระอริยสงฆ์เจ้าได้เพียงวันเดียวเท่านั้นที่ท่านประธานในพิธีเทตรงนี้นะครับ
ได้แต่ยืนแนมทางน้องขึ้นรถเขาไป น้องชอบเกาหลี น้องชอบเกาหลีอายไม่ บอกเรา
สามารถทราบผลได้นะคะจากเวทีแห่งนี้นะคะ นอกจากประกวดนะคะ
มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการประดับประทีปโคมไฟ 10 คะแนนนะครับ การจัดสัดส่วนหรือขนาดของการจัดประทีปโคมไฟตามความเหมาะสมแล้วก็ตามสถานที่ของ
กำลังจะเริ่มลบเลือนหายไป ลูกเอื้อนลูกหยอดลูกคอให้เขาว่ารอว่าทำไม่ได้